ทุกคนนะคะมีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อไวรัสกันทั้งนั้น โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานหรือว่าโรคปอดเรื้อรังนะคะเราเห็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อเยอะนะคะแล้วก็ถ้าติดเชื้อแล้วอาการเขาจะยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ก็มีรายงานนะคะเก็บมาเรื่อยๆว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยด้วยโรค COVID-19 เนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่ใช่ไหมคะว่าเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาพบว่าเพราะว่าเพศชายเนี่ยเป็นเพศที่ชอบเขาเรียกว่าสูบบุหรี่นะคะแล้วก็มีภาวะความดันโลหิตที่สูง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะมันก็จะทำให้อนุมูลอิสระมาทำร้ายเซลล์เรานะคะไปทำร้ายเซลล์ภูมิคุ้มกันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังทำให้เกิดกระบวนการอักเสบทั่วร่างกายนะคะกระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้นก็จะไปทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานมะเร็งนะคะโรคหัวใจหลอดเลือดโรคอัลไซเมอร์นะคะโรคปอดโรคข้ออักเสบหรือเกี่ยวกับโรคของระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็โรคระบบประสาทนะคะก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องรับประทานนะคะผักผลไม้เป็นประจำนะคะหรือว่าเลือกในกลุ่มของอาหารเสริมนะคะที่สกัดเข้มข้นจากผลไม้หลากหลายชนิดตรงนี้ก็จะให้สารต้านอนุมูลอิสระนะคะหรือเรียกว่า antioxidant นะคะที่จะช่วยลดสารพิษอนุมูลอิสระต่างๆแล้วก็ลดกระบวนการอักเสบของร่างกายนะคะก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะตรงทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ COVID-19 ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะทำให้คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้นแล้วเราจะผ่านตรงนี้มันไปด้วยกันค่ะ